คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
ครับสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ Channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับแอปเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับโรม่า อ่าฮะ วันนี้แอดมาในคอนเซปต์วัยรุ่นทุนน้อยครับมีทุนมา101คะแนนนะ กับช่วงเวลาก็ เย็นแล้วแหละ โอเคครับก็ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จริงๆก็ อยากได้ทั้งไลค์ทั้ง sub เลยเนาะ มันจะ400แล้วเนาะ ช่วยดันนิดนึงเนาะดันหน่อยดันหน่อยแอดคอแอดคอโอเคครับก็ ที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยววันนี้แอดจะพา วันนี้มาทุนน้อยก็ ขอไล่ bet เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ แต่วันนี้จะเริ่มที่ 1.5 เลยนะครับต่ำสุดเลยนะอ่ะ auto turbo 10 รอบครับไป เอา มาเต็มเครื่องเลยครับ เนี่ยเสียดายแต่วายข้างล่างนะไม่ได้ใช้อ่ะไปต่อครับ อ่ะ เฮ้ยเน็ตแอดช้าๆนิดนึงนะเอาสวยครับ มา เนี่ยวายมันลงที่นี่ไปเนาะ อ่ะฮะ องุ่นก็มาผิดลายไป โอ้โห อ่ะไหลไปเลยไหลไปเลยยาวๆดาบมาอุ้ย อ่ะฮะไปอีก3ไม้ อุ้ยโบนัส อย่าทะลึ่งลง 1.5 นะเว้ย <laughs> ใจกัน ใจกันก็มาผิดลาย อ่ะโอเคครับ ขอ auto ต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะที่ bet 3นะ auto turbo อีก10ไม้ครับไป สวยครับ แต่โลไม่มานะ ไปต่อครับอุ้ยโบนัส สวยครับไม่แต่มันไม่เต็ม ไม่เต็มไม่ว่าไม่ได้ต่อด้วยนะ ไปครับ อ่าฮะ สวยมีอะไรต่อไหม นี่ไง อ่าฮะโล่มา มาช่องเดียว อุ้ย อ่ะ ขอขยับอีกนิดนึงแล้วกันแต่รอบนี้ขอเทอร์โบออกนะครับ auto 10ไม้เหมือนเดิมครับไป อ่าฮะวืด ไปต่อจ้า อ่าฮะ ดาบมาช่องแรก แจกันก็ได้ ได้แจกันสวย ดาบว่าไง1 2มาแค่2 1ไม่มา อ่ะโอเคครับไปต่อ อ๋อ ขอลายเต็มๆอีกได้ไหม อ่ะโอเค แจกันมาลูกมา อ้าวเดโลสวยครับ องุ่นมาช่องแรก องุ่น แจกันลงมาอีกนะ ไม่ลงมาลายเมื่อกี้แล้วครับ เนาะ เอาเกือบเต็มเครื่องสวยครับ แจกันว่าไงช่อง3มึงมามึงไม่ดูลายเลยอ่ะ เฮ้ยโบนัสมาอีกแล้ววะ <laughs> อ่ะโลมาไอ้ ขอโลได้องุ่นอ่ะ ดาบมาลูก ดาบมาช่อง3ดาบ มาจริงๆแต่มาลายบน อ่าฮะ โลมาช่อง3โล โอเคอีก2ไม้ไป อ่าฮะ มันจะรู้ชะตากรรมว่ะ อ่ะกดเองนะครับเบ็ด6นะ ซ้ำครับ อ่าฮะ เจอกันมาช่อง2นักรบลงซะงั้น แตกๆไป เอาสวยครับองุ่นมา องุ่นลูกมาช่องแรก ไม่ให้ด้วย อ่ะไปต่อจ้ะ อุ้ย แม่เบาไป อ่ะฮะ อ่ะไปต่อเบ็ด6นะ ไม่ดีขยับจ้ะ แตกๆสวยอุ้ย สิงโตมาลูกช่อง3มาสิงโตมาอุ้ยมึงมาทำไมแต่ช่อง2แล้วไป แม่ เอ้ยเอายังได้อยู่ครับยังได้มงข้างบนอยู่นะ สวย แต่ก็ไม่ได้ต่อ เอ๊ะวันนี้มา ตื้อๆไปนะจ๊ะ แตกๆอ่ะ แจกันมาช่อง3ก็ยังไม่มา โอเคไม่เป็นไรครับ ขอ auto turbo สัก10รอบนะ เพราะดูทรงแล้วมัน เจอกันมาอ่ะฮะเนี่ย พอขยับ bet ลงปุ๊บเข้าปั๊บ <laughs> เฮ้ย มึงเหลี่ยมแพรวๆจริงเลยโรม่า ไปต่อจ้า โอ้โห ไปไหลยาวเลยองุ่นมา อ้าวสวยครับองุ่น ก็มานะแต่มาช่อง3นะ ไปต่อจ้า อ่ะฮะนักรบมา ไม่ลง ขยับตามทุนแล้วกันเนาะ จะไปโป้งป้างเลยก็ไม่ไหวเนาะอ่ะโอเคครับได้เจอกันต่อ เจอกันอีกทีมา เจอกันมาเต็มเครื่องไปช่อง2ไม่มานะ ไปครับ3ไป โอเคเต็มเครื่องสวยครับ มีอะไรต่อไปจ๊ะ มาคำนี้ทีไรชิบหายทุกที 4.5 ไปครับ เอาสวยครับ โลว่าไงช่องแรก โล โอ้โห นักรบลงนะไปครับ 3อ่ะฮะ มา โลก็ได้องุ่นก็ได้ มาแบบนี้ มาแบบนี้ โลไป ไหลบนไป ดูทรงแล้วไม่น่าจะให้เนาะ อ่ะโอเคครับยังอยู่นะยังอยู่ ยังไม่หมด ก็ไม่ได้ต่ออีก โอเคจบครับ ก็เนาะ เหมือน ยังไงอะหรือได้ช่วงเช้ามาแล้วก็ไม่รู้เนาะ <laughs> โอเคครับสำหรับ ทุนร้อยคลิปนี้ก็ ไม่แตกนะ ก็ตามตรงครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ โอเคครับ คลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเคครับ see you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ